สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะออกมาเตือนเพื่อนๆนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ คิดจะทำ วิธีกัดสีบอนสีนะคะ โปรดฟังและก็โปรดชมคลิปนี้ให้จบนะคะก่อนที่จะตัดสินใจทำวิธีกัดสีบอนนะคะ เพราะว่าบอนสีของเราสวยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอยากได้สูตรกัดสีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียใจนะคะ อย่าเพิ่งกัดสีบอนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะต้นไหนที่เคยทำกัดสีไว้ และจะเทียบให้เพื่อนๆได้ดูว่า ผลของการกัดสีบอนสีถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะกัดสีบอนต้นไหนอย่าเพิ่งทำนะคะเพราะว่ามันจะเสีย บอนสีโดยที่ นานมากกว่าจะกู้กลับมาได้นะคะบอกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าต้นไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้นะคะ โอ้โห ต้นนี้หนอนกินใบหมดแล้วนะคะนี่ เพิ่งมาเห็นนะคะเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆดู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  เผลอไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะกินหมดเลย ต้นนี้นะคะเพื่อนๆบอกเลยนะคะไม่ได้ทำสูตรกัดสีนะคะ ไม่ได้ทำสูตรกัดสีนะคะบอกเลยนะคะ แล้วก็ อ้วนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องดึงต้นแบบนี้ออกก่อนนะคะเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดว่า ต้นนี้ไม่ได้ทำสูตรกัดสีสีก็จะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ สีก็จะสวยนะคะให้เทียบให้ดูเลยนะคะ ต้นนี้ไม่ได้ทำสูตรกัดสีนะคะ ปล่อยเป็นธรรมชาตินะคะบำรุงอย่างเดียวนะคะพอบำรุงเยอะๆหนอนก็กินอีกนะคะ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้นะคะเนี่ย ต้นนี้นะคะคือสูตรกัดสีนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้สีแบบนี้ นี่แหละค่ะต้นนี้คือกัดสีบอนนะคะ ลากกัดสีบอนเนี่ยมันก็สวยคนละแบบนะคะเพื่อนๆหรือว่า จริงๆแล้วนะคะ สีนี้จะสวยกว่านะคะเพื่อนๆอันนี้คือกวักโพทองนะคะ ต้นนี้คือกวักโพทองนะคะเปรียบเทียบให้เพื่อนได้เห็นเลยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ใบต้นนี้จะสีสวยมากนะคะ เนี่ย สีสวยมากสีสดสีเข้มนะคะ จริงๆก็จะแตกพุ่มเต็มกระมังแบบนี้เลยนะคะยิ่งเราปลูกใส่กระมังอ่ะสวยมากนะคะขอบอกเลยนะคะกวักโพทองอ่ะ แต่ว่า เพราะความอยากรู้ว่าถ้าเรากัดสีแล้วจะสวยไหมนะคะ ก็เลยทำสูตรกัดสีนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้คือสูตรกัดสีนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้คือกัดสีนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะให้เทียบให้ดูแบบนี้เลยค่ะ ต้นนี้สีก็จะแบบเหลืองๆนะคะ กวักโพทองต้นนี้นะคะ สีจะเหลืองๆอ่อนๆนะคะ เนี่ย แล้วพอต้นนี้นะคะ สีจะจัด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองสังเกตว่า ถ้าเพื่อนๆชอบแบบนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งกัดสีนะคะ แต่ถ้าชอบ สีแบบนี้ วิธีกัดสีเดี๋ยวจะบอกนะคะ และเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่กวักโพทองอย่างเดียวนะคะเพื่อน ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่คือใช้สูตรกัดสีนะคะ สีก็จะออกมาขอบเหลืองๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ และสำหรับต้นนี้ไม่ได้ใช้สูตรกัดสีนะคะ จะสวยแบบนี้นะคะ จะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่า เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ถ้าชอบสูตรกัดสี วิธีนี้คือ ทำไม่ยากค่ะ แต่ว่าบอนจะเสีย เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะแตกหลอดเท่าไหร่นะคะเนี่ย ก็เลยออกมาเตือนเพื่อนๆว่า อย่าเพิ่งทำสูตรกัดสีบอน ถ้ายังไม่ชมคลิปนี้ให้จบเพราะเหตุผลที่ว่าจะเสียดายบอนสีมากเลยค่ะ ทำไปแล้วนะคะ ถ้าเราทำผิดสูตรนะคะ บอกเลยว่า สีจะไม่สวยแบบมันจะซีดนะคะ มันก็สวยไปคนละแบบ แต่จริงๆแล้วแบบนี้คือสวยกว่านะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปบอกสูตรกันเลยว่ามีอะไรบ้างที่ใช้สูตรกัดสี และก่อนที่จะทำสูตรกัดสีนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเลือกบอนสีให้ได้ก่อนนะคะ เพื่อนๆจะกัดสีต้นไหนนะคะ ต้องเลือกให้ได้นะคะทำสูตรไหน เพราะทำไปแล้วมันจะกลายเป็นด่างนะคะ เนี่ย จะกลายเป็นสีที่ด่างๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองนะคะ และถ้าทำสูตรกัดสีมาใส่ สีขาวนี้จะกลายเป็นสีทองนะคะ บอกเลยแต้มตรงนี้จะเป็นสีทองเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ค่ะ ถ้าใครต้องการนะคะ จะดันทุรังทำนะคะ ก็จะมีสูตรนี้นะคะ ที่ทำแล้วมันออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟที่ อาจจะเป็น 2 in 1 หรือกาแฟผสมสูตรสำเร็จก็ได้นะคะ1ซองใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ละลายกับน้ำเย็นๆหรือน้ำร้อนก็ได้นะคะ น้ำอุ่นก็ได้นะคะ ละลายนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำเข้าไปประมาณ5ลิตรนะคะ ผสมน้ำ5ลิตรนะคะเพื่อนๆแล้วใส่น้ำส้มลงไป3หยดนะคะใน5ลิตรน้ำส้มลงไป3หยดนะคะ อันนี้คือบอกเพื่อนๆไว้นะคะ3ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบ สีจืดๆแบบนั้นนะคะ ก็จะมีน้ำส้ม3หยดกาแฟ1ช้อนผสมให้เข้ากันนะคะแต่วันนี้กุหลาบแดงจะไม่ทำนะคะเพราะว่า พอทำไปแล้วนะคะ กว่ามันจะฟื้นตัวนะคะ บอนสีอ่ะ ไม่สวยนะคะแต่ถ้าทุกคนจะทำก็คือสูตรนี้นะคะเผื่อว่าบางคนชอบสีด่างนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทดลองกับต้นที่ต้องการจะทำไม้ด่างกันได้นะคะ โดยการที่ใส่น้ำส้มลงไปสัก กะประมาณนะคะถ้าว่าน้ำน้อยเราก็ใส่แค่ประมาณหยดเดียวก็ได้นะคะนี่คืออธิบายให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่คิดจะลองนะคะลองก็ต้องเลือกบอนสีให้ดีนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นก็จะเหมือนกับที่ เห็นในคลิปต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวไปดูต้นที่ทำแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผลลัพธ์จากการที่ทำสูตรเมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะสีก็จะสวยออกมาแบบนี้อีกแบบนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบซีดๆเหลืองๆด่างๆก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะแต่ว่านั่นแหละ ก็เตือนไว้ก่อนว่าเพื่อนๆก็ต้องคิดให้ดีก่อนที่จะกัดสีนะคะเพราะว่า เจอสูตรนี้เข้าไปนะคะบอนไม่ค่อยแตกหลอดเลยนะคะเนี่ยกว่าจะบำรุงแล้วก็แตกหลอดมาได้นะคะ ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะก็เลยออกมาเตือนเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะกัดสีบอนแบบ สูตรนี้นะคะ อย่าหาทำนะคะบอกเลยนะคะ เสียดายนะคะเสียดาย ความเป็นอุดมสมบูรณ์ของเขานะคะ แต่ว่าสำหรับคนชอบนะคะถ้าคนชอบก็สามารถที่จะทำได้นะคะ นี่แหละก็เอามาให้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่แหละค่ะออกมาเตือนเพื่อนๆแค่นี้นะคะ